เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะครับคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้มาอยู่เกม Zone Four อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ผมจะมาทำการผสมหาชุด Overload นะฮะเพราะว่าผมเห็นเขาขายกันนะเดิมๆมันค่อนข้างที่จะแพงมากในตอนนี้นะแพงแพงแพงกว่าแต่ก่อนเออแต่ก่อนผสมได้มันก็แบบไม่ค่อยแบบทำให้เราอยากผสมสักเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ถ้าผสมได้เนี่ยมันก็ราคาโอเคอยู่นะผมจะใช้สักห้าสิบกล่องห้าสิบกล่องกล่องผสมแล้วกันเรามีกี่กล่องอยู่ตอนนี้เราไม่มีสักกล่องใช่ไหมเดี๋ยวขอไปซื้อกล่องผสมก่อนไปห้าสิบกล่องอยู่ที่ สองจุดห้า เอ็ม นะฮะปึ๊บซื้อไปแล้วก็ของที่เราจะเอามาผสมผมจะเอาเป็น rare แล้วกันผมเคยเอา cast unique cast high ผสมแล้วในในคลิปก่อนๆนะมันมันก็ติดแหละเออติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ว่าคราวนี้ผมจะลองเอา cast rare ผสมเพราะว่าเห็นเขาผสมกันส่วนใหญ่เขาใช้ cast rare นะในการผสมมันจะติดดีกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า rare cast rare แล้วก็ประดับประดับหลังไม่เอาเราจะเอาส่วนอื่นยกเว้นส่วนหน้าประดับหลังเออเฮ้ยหน้านี่หกหมื่นเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาตกชิ้นละประมาณแสนหนึ่งเสื้อเหมาเลยเหมาเหมาเหมาอันละแสนดูดีๆนะเผื่อไปเอาผิดมาไปเอาเราจะซื้อได้ทีละสิบอันเพราะว่าคลังเราเต็มขอไปดูอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวนะเออ rare อะไรวะอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์เครื่องซักผ้าเนี่ยไม่ใช่เครื่องซักผ้าอะไรหลังไม่เอามือเอามือ ร้อยสิบ เค กางเกง ร้อยสิบ เค ตอนแรกผมว่าจะประกาศรับอันละ ร้อย เค แต่แบบขี้เกียจประกาศก็มาดึงเอาอย่างนี้แล้วกันอ่าดึงอย่างนี้ก็ได้อันละ สิบ เค เหมือนกันคลังเต็มเหรอคลังเต็มเอาไปเก็บโอเคตอนนี้ก็ซื้อมาครบแล้วมีกี่อันวะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดอันอยู่ในนี้อยู่ในคลังอีกสี่สิบอันก็เป็นห้าสิบเอ็ดอันผมสามารถเอาพวกนี้ฝากคลังได้ไหมของที่ผมโคลนไว้เนี่ยหรือมันต้องอยู่ในช่องเก็บของนี่เดี๋ยวอ่ะไม่เป็นไรเราใส่เลยทีละสิบตัวแล้วกันทีละสิบเอ็ดตัวมา Custom Mix อ่าเปิดเปิดด้วยเสื้อสองอันไปฮะผสมไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะผสมแบบรัวๆนะฮะจนกว่าจะติดนะไปไปดูกันฮะสิบเอ็ดอันแรกไม่ติดเลยสักอันเดียวอะไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่โอ้ดูดิดูชื่อเขาขึ้นดิเขาเปิดได้กันอะโอ้โหผมอยากได้บ้างอะสักกล่องขอสักกล่องเถอะวะขอสักกล่องเถอะมาอีกสิบเอ็ดอีกสิบเอ็ดชุดต่อไปลุยฮะโอ้โหไม่ติดอีกแล้วว่ะยี่สิบชุดแล้วนะยี่สิบอันแล้วอะยังไม่ติดอีกเหรอวะมันโผล่มาสักกล่องนึงให้ได้ให้ไม่ได้เหรอโอ้ใจร้ายจังเราหมดไปกี่ เอ็ม เนี่ยเรามีสามสิบห้าเหลือยี่สิบเจ็ดหมดไป เจ็ด เอ็ม เอ้ย แปด เอ็ม สิผมหมดไป แปด เอ็ม ยังไม่ได้สักกล่องเหลือสามสิบกล่องลุยต่อครับจนกว่าจะติดไปโอ้โหสามสิบกล่องก็แล้วเฮ้ยมันจะติดไหมเนี่ยขอสักกล่องนึงก็ยังดีนะสักกล่องนึงอ่ะมันจะไม่ให้เราจริงเหรอวะเพื่อนฮะกล่องเดียวก็ไม่ให้เหรอลุยกันต่อครับผมอีกสิบกล่องไปลุยฮะ โหไม่มีสักกล่องว่ะ ไม่มีสักกล่องเลยอะเหลืออีกสิบกล่องสุดท้ายแล้ว โอ้โหมันจะไม่ได้จริงๆเหรอ ถ้าเราไม่ได้สักกล่องหนึ่งเนี่ยคือศูนย์เลยนะ เจ็ด เอ็ม ที่เราทำไปเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์เลยนะไม่มีค่าไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ อือหือสาบศูนย์ไปเลยนะ ขอกล่องเดียว ขอกล่องเดียวเพื่อน มาสิบกล่องสุดท้าย ใส่ไปเลยแล้วกัน อือหือ อือหือ ห้าสิบกล่อง ไม่ติดจริงเหรอ อืม <laughs> ผมว่าใช่แล้ว ผมว่าเราโดนแล้ว อืม ใช่แล้วเนี่ย กล่องสุดท้ายไหมเนี่ย บับ หมดโอ้โห เวรจริงๆเฮ้ย มีกล่องขายไหม โอ้โหแล้วไม่ติดเหรอ ไม่ติดเลยเหรอ มันเกินไปวะ หู สี่ เอ็ม สี่ สี่ เอ็ม มันนี่อะไร ติดหลังเอ้ย Hair up อ๋อ Hair up นี่ประดับประดับ สี่ เอ็ม โหถ้าได้กล่องประดับ สี่ เอ็ม เองเหรอ อันนี้เท่าไหร่อะ Special Custom มั้ง มา ขอ ขออีกสัก อีกสัก ห้า เอ็ม ใส่อีกสัก ห้า เอ็ม แล้วกัน ห้า เอ็ม นี่ได้กี่กล่องวะเดี๋ยวขอไปซื้อกล่องก่อน เดี๋ยวนะ เราจะเปิดอีก ห้า เอ็ม จริงเหรอ ถ้ามันไม่ได้อะมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะ ผมว่าเราซื้อมาเปิดดีไหม เจ็ด เอ็ม ไอ้กล่องเมื่อกี้ กล่องเมื่อกี้ เจ็ด เอ็ม เอ้ย ออกไปแล้วว่ะ ออกไปแล้วว่ะ เจ็ด เอ็ม ซื้อไม่ทันด้วย โอ้โห ไม่ได้อะไม่ได้อะซื้อไม่ทันด้วย มันจะซื้อมาลองเปิดเองแบบก็ซื้อไม่ทันด้วย โอ้ อะไรวะเนี่ย เราขาดทุนไปแล้วอะ Hair up ดูซิว่าอะไรแพงสุดถ้า overload เราเปิดได้เนี่ย overload เดิมๆนะ เดี๋ยวไปดูเดิมๆ hair up โอ้ hair up ก็ hair up ก็ หก เอ็ม นะ ถ้าเราซื้อกล่อง สี่ เอ็ม มาขายกำไร สอง เอ็ม แต่แต่เราก็ขาดทุนไปแล้ว เจ็ด แปด เอ็ม อ่ะอุ้ยหน้าก็แพงอยู่นะโอ้หน้าแพงหน้าแพง ผมเห็นคนขายหน้าแรเยอะ ผมซื้อหน้าแรมาทำเยอะ ขอซื้อหน้าแรอีกก่อนสักนิดหน่อยแล้วกัน มาลุ้นเผื่อได้ลุ้น มาฮะ ผมอีกสิบกล่อง ขออีกสิบกล่องนะคราวนี้ ขอติดทีเถอะว่าถ้าได้เป็นหน้าสักอันหนึ่งนี่คุ้มนะ มันจะติดหรือเปล่าแค่นั้นแหละสิบกล่องอ่ะโอ้ถ้าติดตอนสิบกล่องนี่คือแบบ สิบกล่อง โอ้มาให้หน่อยเถอะว่า อือหือ มา โอ้ เอา ยังอีก ยังอีก อืม อันสุดท้ายแล้วป่ะ กล่องสุดท้ายแล้วฮะ ไป โอ้ หกสิบกล่อง หกสิบกล่องไม่ติดอ่ะ เสียไปแปดเก้า เอ็ม เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับท่านผู้ชม โอ้ย คลิปนี้บอกเลยว่าเจ๊งแบบเจ๊งแบบยับยับอ่ะ คือมันจะ อย่างน้อยอ่ะผมว่าหกสิบกล่องมันควรจะได้สักอันนึงนึกออกไหม มันทำไมมันยากขนาดนี้วะ โอเค ผมไปแล้ววันนี้ ก็ถ้าชอบนะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ channel เราตอนนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย